ครับผมก็สกอร์ก็ออกมา1-5ครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเราก็ยอมรับผลการแข่งขันแล้วก็กลับมามองตัวทีมเราเองเราก็รู้ครับว่าเราสู้เขาไม่ได้ทุกๆเรื่องเลยครับเราก็ต้องยอมรับว่าเด็กเรายังห่างชั้นกับ เด็กทีมเขาอยู่เยอะมากครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือชื่นชมหัวจิตหัวใจของนักเตะของทีมเราที่ ยังช่วยกันเล่นแม้จะสกอร์โดนนำห่างก็ยังวิ่งยังช่วยกันสู้ยังรวมใจสู้กันนะครับ
เกมหน้าครับจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับสุพรรณบุรี FC ครับ
ก็ เจอทีมระดับเดียวกันทีมที่ต่ำกว่าเราในลีกยังไงเราก็ เป้าหมายเราต้องเอาชัยชนะในบ้านให้ได้ครับเจอสุพรรณบุรีนะครับแล้วเราก็มีการวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วในเรื่องของการพักตัวผู้เล่นต่างๆถ้าเกิดใครดูในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าผู้เล่นหลายๆคน จะแปลกใจกันว่าทำไมไม่มีชื่อใน 20 คนหรือบางคนทำไมไม่ได้ลงเป็น11คนแรกเพราะมันคือการ rotation ตัวนักเตะของทีมเราต้องการผู้เล่นที่ สมบูรณ์ที่สุดที่จะเล่นในนัดวันอาทิตย์นี้ในบ้านครับ
สุดท้ายฝากอะไรกับแฟนบอลนิดนึงครับวันนี้ว่ามีหลายคนติดตามเชียร์แต่ว่ารู้สึกผิดหวังครับ
ครับก็ฝั่งแฟนบอลนะครับชลบุรีที่ตามเชียร์อยู่ทางบ้านครับก็ต้องขอโทษครับไม่มีอะไรจะพูดจริงขอโทษแล้วก็ ที่ทำให้ผลงานมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลชลบุรีทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจกันต่อครับนาทีนี้ผมว่ามันอย่าหาแพ้เลยครับคงไม่ต้องไปไล่โค้ชเตี้ยออกคงไม่ต้องไปเปลี่ยนทีมผู้บริหารคงไม่ต้องนักเตะคนนู้นคนนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับมันได้แค่รวมใจกันอีกแค่ 7-8 นัดที่เหลือเพื่อให้ทีมมันกลับมาให้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ
พี่บอลครับนิดหนึ่ง คือจากโปรแกรมที่เหลือ อีก8เกมพี่บอลเชื่อมั่นแค่ไหนว่าชลบุรีจะอยู่บนลีกสูงสุดได้
เชื่อมั่น 100% ครับ8 เกมที่เหลือถ้าตามทุกอย่างแล้วเราก็ใกล้ประมาณ 8-9 แต้ม นะก็เชื่อมั่นว่าไอ้8นัดที่เหลือมันคงถ้าไม่ได้ก็ ไปกันทั้งหมดทุกคนครับทั้งผู้บริหารทั้งโค้ชทั้งตัวนักเตะก็คงไม่มีทีมเล่นแล้วครับถ้าจะตกชั้นนะ ก็มั่นใจครับมั่นใจในการทำงานของทางพี่เตี้ยเองแล้วก็ตัวนักเตะเองความทุ่มเทของตัวนักเตะการที่ทุกคนมีใจให้สโมสรคิดว่าจุดนี้คือเป็นจุดหลักที่ทำให้ทีมมันกลับมา